หลักสูตร HR 3.0 เนี่ยจะเป็น หลักสูตรหนึ่งนะครับที่เสริมสร้าง ขีดความสามารถและศักยภาพให้กับผู้บริหารด้าน HR เนี่ยให้สามารถที่จะนำแนวคิดต่างๆที่ได้รับจากวิทยากรเนี่ยไปใช้ในการสร้างสรรค์ และพัฒนาบุคลากรให้มีความเป็นมืออาชีพยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับซึ่ง
ประโยชน์เนี่ยที่ได้ถ้าให้คะแนนแล้วเนี่ยนะคะมากกว่า 100% ค่ะเพราะว่า เราได้ connection เราได้เพื่อนอาจจะเป็นเพราะกลุ่มที่มาเรียนเนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานแล้วมีประสบการณ์แล้วก็เป็นผู้ที่ทรงความรู้แต่ละหน่วยงานนะคะและโดยเฉพาะการไปดูงานนะคะก็เป็นสิ่งที่เป็นหัวใจนะคะก็คือได้ไปดูงานในประเทศที่ประสบผลสำเร็จนะคะในด้านธุรกิจแล้วก็ในด้านพัฒนาองค์กรมนุษย์ในรูปแบบที่หลากหลาย
ผมทำงาน HR มา 26 ปีนะครับ ก็การเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดครับ มาเข้าหลักสูตร HR 3.0 เนี่ยก็มีประโยชน์มาก เพราะว่าจะทำให้เรารู้ถึงทิศทางถึงแนวโน้มการบริหารงานบุคคลในวันนี้และในวันข้างหน้านะครับ ซึ่งประโยชน์นอกจาก งานวิชาการต่างๆที่ได้รับแล้วเนี่ยเราก็ยังได้พบกับวิทยากรซึ่งเป็นสุดยอดของ วงการ HR บ้านเรานะครับ หลายท่านทีเดียวครับ ท่านจะได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้จากท่านผู้มีประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ นอกจากนี้ที่สำคัญอีกมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทำให้เกิด network ครับกับผู้เข้าร่วมสัมมนา ทุกท่านที่มาร่วมกันก็จะเป็น network ในสังคมของ HR ของเราก็จะมีประโยชน์ต่อการทำงานของเราในอนาคตต่อไปครับงั้นถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนให้ ท่านได้เข้ามาเรียนรู้ ในเรื่องของ HR 3.0 ครับ
ก็ ดีใจนะคะที่ได้เข้ามาอบรมนะคะหลักสูตรของธรรมศาสตร์นะคะใน HR 3.0 นะคะ ก็ สิ่งที่ได้รับเนี่ยนะคะคือความรู้ในงาน HR นะคะในแง่มุมต่างๆนะคะซึ่งเป็นความรู้ที่นอกเหนือจากที่อาจารย์ได้ให้เราแล้วนะคะสิ่งที่มากไปกว่านั้นคือเรามี network นะคะทั้งหมด 19 ชีวิตเนี่ยมาจากหลายๆที่หลายๆองค์กรนะคะแล้วก็ร่วมแชร์ประสบการณ์กันซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ประทับใจมากคือเราได้มิตรภาพนะคะมิตรภาพที่ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้คอร์สถึงแม้ว่าจะจบแล้วนะคะแต่พวกเรายังไม่จบนะคะพวกเราเนี่ยยังรวมตัวกันนะคะแล้วก็ทำเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็จัดแชร์ความรู้หรือทำกิจกรรมร่วมกันอย่างนี้ตลอดไปประทับใจมากๆเลยค่ะสุดยอด